ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดู
นั่งมองตะวันดู
สวัสดีครับ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้ ผมกับพี่เจอรี่ยังคงพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบนเส้นทางของโคราชจีโอพาร์คกันอยู่ครับ และพิกัดในวันนี้ของเราที่จะไปก็คือ อำเภอสีคิ้วกับเส้นทางเควสต้าเขาจันงาม เขายายเที่ยงครับ พี่เจอรี่ นี่เราถึงวัดเขาจันงามแล้วนะ
ใช่ถึงแล้วเนี่ย
แล้วอาจารย์จาบอกเราว่าพอมาถึงที่เนี่ยจะมีคนชื่ออชื่ออ้อสาวๆมารอรับเรา แล้วนี่พี่ดูสิมีทุกเจนเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> นั่นน่ะดิแล้ว คนไหนอคนไหนอ้อเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิเอางี้ไหมเดี๋ยวเราโทรหาอาจารย์จาดีไหม
พี่ว่าไม่ต้องโทรหรอกเข้าไปเลย
เอางั้นเหรอ
เออไม่ต้องโทรหรอกมาถึงที่แล้ว
พี่เราเขาไม่โหไล่แล้วนะ
ไม่โหหรอกถามเดี๋ยวก็เจอไป เดี๋ยวก็เจอแม่
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่เขาจันงามนะคะ
ครับ
วันนี้เราจะต้อนรับด้วย welcome drink honey green คลอโรฟิลธรรมชาติกับปรมัตถ์ค่ะ
โอ
ครับอุ้ย
้ ยน่ารักเชียวครับเอ๊ะ
หื
อย่าบอกนะครับว่านี่พี่ออพี่อ้อปะเนี่ยฮะ
เฮ้ยมาทายกันว่าคนไหนชื่ออคนไหนชื่ออ้อดีไหม
เอ้ยดีดีดีอ่าพี่ว่านี่พี่อ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมพี่อ้อ
ใช่แล้วค่ะ
ถูกด้วยเหรอครับ
ค่ะ
เราเก่งอ่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมว้าว
พี่จะได้หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสักครู่พี่อพี่อ้อพูดว่าอะไรนะปอปรสิตปรมัตอะไรไม่รู้อันตรายหรือเปล่าครับมันคืออะไรครับไอ้ปรมัตอะครับ
เออนั่นน่ะสิ
อ๋อปรมัตถ์ของเรานะคะ
อย่าเพิ่งกินพี่
เป็น เป็นอ่าสมุนไพรของวัดป่าค่ะ
อ๋อ
ท่านจะเอาไว้ฉันตอนช่วงบ่าย เพราะว่าพระที่นี่จะฉันมื้อเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ
โอ้โหรสชาติดีด้วยครับ <laughs> นี่ครับพอดีเลยครับอาจารย์จาเขาบอกผมนะครับถ้าจะมาเที่ยวเส้นทางเควสต้าเขาจันงามเขายายเที่ยงนะครับให้มาเริ่มสตาร์ทที่วัดเขาจันงามที่บ้านเลิศสวัสดิ์ที่นี่แล้วจะมีพี่ออพี่อ้อนำเราสองคนเที่ยว
อืม ใช่นำเราสองคนอูกับเอออีเที่ยว
นี่ โอ้ยลิ้นไก่สั้นเนี่ยนะ
ลิ้นไก่สั้นเลยกินปุ๊บลิ้นไก่สั้นเลย
<laughs>
สำหรับโปรแกรมในวันนี้นะคะ เราจะพาไปสองแหล่งเลย แหล่งแรกก็คือเราจะมาที่นี่เควสต้าเขาจันงามค่ะ แล้วก็แหล่งต่อไปเนี่ยเราจะไปเควสต้าเขายายเที่ยงกัน จุดเริ่มต้นที่นี่มีสถาบันที่เข้มแข็งที่สุด ก็คือบ้านวัดโรงเรียนหรือบวรค่ะ
ครับ
บ้านก็คือพวกเรานี่ค่ะรวมตัวกันมาทำงานนะคะแล้วก็เรามาช่วยกันเสริมสร้างในหลาย
ใช่
ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่นี่ ส่วนโรงเรียนก็คือเรามีน้องๆ โรงเรียนในพื้นที่ค่ะ มาช่วยกันทำกิจกรรมท่องเที่ยว ตั้งแต่เรื่องของการเป็นนักเล่าเรื่อง เรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ แล้วก็ส่วนวัดเป็นสถาบันที่เข้มแข็งที่เป็นศูนย์รวมใจของเราแห่งนี้ค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
แล้วส่วนกิจกรรมในวันนี้ครับผมจะได้ทำอะไรบ้างครับ
อ๋อวันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมผ้ามัดย้อมสีจากดินค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่น้องๆเด็กๆเรื่องของสมุนไพรโรงเรียนสปาสครูค่ะ
งั้นพาไปเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญ
เยี่ยมเลยครับ
ตอนนั้นพี่เราทานปรสิตให้หมดก่อน
ปรมัต
ปรมัตปรมัต
ตรงนี้เราทำกิจกรรมอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นกิจกรรมผ้ามัดย้อมสีจากดินค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะดิน
ย้อมสีจากดินนะครับนี่แสดงว่าสีที่ย้อมพวกนี้ที่เราเห็นนี่คือดินหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะนี่ไงคะดินที่ได้ที่เรามาย้อมนะคะ
เป็นดินอะไรอะครับ
อันนี้เป็นดินที่ผุเกาะผุพังมาจากหินเนี่ยค่ะ หินทรายเราเนี่ยค่ะ
พี่ออครับแล้วอยากรู้เหมือนกันครับว่าแล้วใช้ดินทั่วไปได้ไหมฮะ
ต้องบอกว่ามันมีแหล่งนี้มันมีดินแบบนี้มีหินแบบนี้ทั่วไปก็จะใช้ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะในกระบวนการขั้นตอนนะคะหินเนี้ยหลังจากที่มันย่อยสลายมาแล้วค่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ชุมชนเราค่ะก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการเตรียมดินมาด้วยการที่ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำค่ะเราก็จะไปขุดดินกันแล้วก็สำคัญที่สุดค่ะเรามีการขอขมาพระแม่ธรณีก่อน
ครับ
นะคะเพื่อจะบอกพระแม่ธรณีว่าสิ่งที่ลูกๆเอามาทำเนี่ยนะคะเพื่อเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับสังคมสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ
เป็นประสบการณ์และความรู้ใหม่สำหรับผมจริงๆครับกับการทำผ้ามัดย้อมโดยได้สีจากดินที่ผุพังจากหินทรายอายุหนึ่งร้อยสี่สิบล้านปีเรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของชุมชนท่องเที่ยวจีโอพาร์ควัดเขาจันงามที่ unseen มากๆครับ
และนอกจากนี้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างบ้านวัดและโรงเรียน ให้เราได้เลือกทำเลือกชมเลือกช็อปอีกด้วยล่ะครับ
เป็นยังไงครับฝีมือผม <laughs> จากนั้นนะครับเอาไปทำยังไงต่อครับ
เราก็จะเอาไปตากไว้ให้แห้งนะคะ
อ๋อตากไว้ให้แห้ง
ตอนที่เรารอให้มันแห้งเราจะพาขึ้นไปเที่ยวบนเส้นทางธรณีของเรา
ไปดูอะไรอะครับ
โอ้ยสิ่งสำคัญของเราที่นี่นะคะก็คือภาพเขียนสี สี่พัน ปีของเราที่นี่ค่ะ
อ๋อมาที่นี่เนาะ
วิน่าสนใจมาก
ครับ
อาจารย์จาบอกผมเหมือนกันว่าถ้าเกิดขึ้นไปบนนั้นจะมีอะไรเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะรวมถึงธรรมชาติด้วย
ใช่
นี่
ไปกันเลยไหม
โอ้โห
มันต้องฝากปากแล้วนะครับแม่
เดี๋ยวให้แม่อีทตากให้นะคะ
ค่ะเราไปกันเลยค่ะ
เราของผมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ล้างเลยล้างก่อนล้างก่อน
เดี๋ยวนี้ผมผมจะได้ตามทัน
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
ผมเด็กชายอูครับ
ผมเด็กชายเอออี้ครับ
เราสองคนพร้อมที่จะไปศึกษาธรณีวิทยาแห่งเขาจันงามแล้วครับ
นี่พร้อมมากๆเลยครับว่าแต่ทำไมมีเด็กด้วยล่ะครับ
เด็กๆนี่จะเป็นจะเป็นนักเล่าเรื่องนะคะพาพวกเราขึ้นไปชมภาพเขียนสีข้างบนตามเส้นทางของเรานะคะก่อนขึ้นไปมันต้องมีกฎระเบียบที่ต้องทำตาม
มีด้วยเหรอครับ
ข้อหนึ่งไม่มีกิจเกี่ยวข้องกับภิกษุสามเณรห้ามเข้าไปในบริเวณที่พักสงฆ์ครับ
ข้อสองจงสงบกายวาจาใจถอดหมวกและถอดรองเท้าก่อนเข้าไปในศาสนสถานแต่แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนไม่ต้องถอดหมวกหรือถอดรองเท้าก็ได้ครับ
ข้อสามห้ามเปิดวิทยุและการละเล่นต่างๆห้ามพูดลามกอนาจารภายในบริเวณพื้นที่วัดครับ
ข้อสี่ห้ามนำสุราและสิ่งเสพติดทุกชนิดเข้ามาในวัดและห้ามนำสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่มาทำอาหารครับ
ข้อห้าห้ามเก็บผลไม้ภายในบริเวณพื้นที่วัดครับ
ข้อหกห้ามขับรถเข้าออกวัดเร็วเกินควรครับ
ข้อเจ็ดห้ามขี่รถขึ้นมาบริเวณพื้นที่วัดครับเนื่องจากเรามีลานจอดรถครับ
ข้อแปดต้นไม้และสัตว์เป็นสมบัติของพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจงช่วยกันรักษาไว้เพื่อลูกหลานครับ
ข้อเก้าห้ามนำพันไม้ทุกชนิดออกไปจากบริเวณพื้นที่วัดครับ
ขอบคุณครับข้อสิบไม่ไปแล้วครับเยอะเหลือเกิน
ครับ ไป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 
หลุดทุกข้อเลยพี่
เฮ้ยผ่านเกณฑ์ทั้งเก้าข้อโอ้โห
ผ่านเนาะ
แม่ว่าแต่ว่าระยะทางที่จะไปไกลไหมครับ
ประมาณสามร้อยเมตรค่ะถ้าเราไปถึงภาพเขียนสีแต่จริงๆแล้วเส้นทางท่องเที่ยวเรากิโลกับอีกหกร้อยเมตร
วัดเลิศสวัสดิ์หรือวัดเขาจันงามแห่งนี้นอกจากจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมแล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมและธรณีวิทยาที่สำคัญของโคราชจีโอพาร์คอีกด้วยล่ะครับ ดังนั้นตลอดเส้นทางก็จะพบจุดเรียนรู้ด้านธรณีหลายจุดเลยล่ะครับ
โอ้โหนี่พี่เจอรี่ตอนนี้นะเราเนี่ยได้มาถึงภาพเขียนสีที่มีอายุถึง สี่พัน ปีแล้วนะ
สี่พัน ปี
แล้วทำไมมันถึงได้นานขนาดนี้ครับยังชัดอยู่เลยนะพี่เจอรี่สงสัยไหม
นั่นสิ สงสัยตรงเรื่องสีที่ใช้สีอะไรเขียนถึงชัดขนาดนี้ฮะ
เป็นสีเขาใช้สีดินผสมกับยางไม้ค่ะแล้วก็เขียนลงไปนะคะ
อ๋อ
ตรงตรงนี้ก็มีนะพี่จีแต่ว่าเริ่มจางแล้วนะฝั่งนี้นะเห็นไหม
ใช่โอ้เห็นโลโก้บนผลิตภัณฑ์ครับป่ะเนี่ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเออที่เหมือนผู้หญิงเต้น
ใช่ ภาพเขียนสี สี่พัน ปีที่เราเห็นนี้นะครับสันนิษฐานว่าได้มีการเขียนโครงร่างและระบายสีทึบเต็มรูปซึ่งสีที่ใช้จะเป็นดินแดงหิมะไทต์เป็นแร่เหล็กชนิดหนึ่งผสมกับยางไม้นำมาระบายบนผนังหินซึ่งเป็นแหล่งศิลปะถ้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายครับ
เห็นหินก้อนนั้นไหมคะ
ครับ
เมื่อก่อนนะคะมันอยู่บนนู่นแล้วมันก็กิ้งตกลงมาเพราะว่าหินตรงนี้มันเอียงลงเนาะ
ครับ
ค่ะมันเพราะว่ามันเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกก็เลยทำให้หินตรงนี้เอียงนะคะหินบริเวณนี้มันเป็นหินก้อนเดียวกันนะคะพอนานเข้ามันก็เอียงลง
ด้วยความเป็นแหล่งธรณีวิทยาพื้นที่ส่วนใหญ่ของวัดเขาจันงามจะเป็นหินทรายในหมวดหินพระวิหารกลุ่มหินโคราชธรณี เด่นๆนอกจากหินรูปดอกเห็ดก็จะมีหินแขวนและหินแสดงการวางชั้นของเฉียงระดับเป็นต้นครับ
สวยไหมคะ
ครับ
นี่แหละค่ะที่พวกพี่เอาไปทำเป็นลายผ้าที่มัดย้อมกันเขาเรียกว่าลายชั้นเฉียงระดับนะคะอันนี้จะเป็นพิเศษหน่อยก็คือตรงที่เขาเหมือนเห็นไหมคะเป็นคล้ายๆเขาเป็นวงๆอย่างนี้เนาะจริงๆแล้วมันเป็นการไหลของน้ำนะคะตามทิศทางนี้แล้วก็ทำมีอะไรขวางกั้นทางน้ำก็เลยทำให้มันยูเทิร์นกลับนะคะ
ครับ
และไออันนี้มันมาทีหลังพัดมาทับอันนี้ไว้นะคะ
ครับ
สวยไหมคะ
สวยสวยครับ
ผ้าเช็ดเท้าค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับเช็ดเท้านะ
เช็ดเท้านะ
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมที่เขาจันงามเรา
โอ้โหสนุกมากๆเลยครับแม่และที่สำคัญพอได้เดินท่องป่าแล้วมันสนุกนะลงมานั่งแช่เท้า
มาแช่เท้า relax มากใช่ครับมีความสุขมากเลยครับแล้วก็มีกำลังวังชาแล้วรู้สึก relax พร้อมจะไปเที่ยวต่อไหม
นี่พร้อมครับ
พร้อมเหรอครับ
ผมว่าพร้อม
ยังมีที่เที่ยวอีกไหมครับ
มีค่ะไม่ใช่จะมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อเนาะจากไปเขายายเที่ยงเนาะเดี๋ยวทางพี่ออนะคะ
ไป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 อีกเหรอครับไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะพี่จะพาไปเควสต้าเขายายเที่ยงต่อค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เขายายเที่ยงที่โรงไฟฟ้าลำตะคองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โหดีเลยครับไม่ได้ไปนานแล้วครับ
ต้องไปค่ะ
ไม่ได้ไปนานแล้วพี่เคยมาที่นี่เหรอครับ
เคยผ่านไปผ่านมา
แต่พี่อ้อไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวให้พี่โอจะเป็นคนพาน้องๆไป
อ๋อขอบคุณพี่อ้อมากๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
พร้อมยัง
อ่ะเช็ดเท้าแล้วเดี๋ยวไปกันนะครับ
ไปต่อค่ะค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
จอดค่ะจอดค่ะจอดค่ะเรามีนัดกันค่ะจอดก่อนค่ะ
โอ้ โห
สวยมากเลยครับนี่ไม่เคยปั่นจักรยานบนเขายายเที่ยงเลยครับพี่ออ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะที่เรานัดกันมาว่าเควสต้าเขายายเที่ยงค่ะที่เราจะมาเที่ยวกันค่ะ
นี่ ครับ
โอ้โหแม่บรรยากาศดีนะที่เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
ใช่ค่ะทั้งพระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกเลย
ครับอยากให้พี่ออช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเส้นทางท่องเที่ยวบนนี้ที่ได้รับให้เป็นโคราชจีโอพาร์คเป็นยังไงบ้างฮะ
เออ
อ่าค่ะที่นี่เขาเรียกว่าเส้นทาง Geo Tourism ค่ะขึ้นมาปุ๊บจะเห็นเลยว่าวิวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยสวยงามมากเลย
อืม ครับ อืม
แล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่อ่างบนนี้นะคะก็คือปั่นจักรยานนี่นะคะ
ครับ
ครับ
ช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีคนมาปั่นจักรยานเยอะมากเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
อืม
แล้วก็มีรถกอล์ฟแบบพี่ออนั่งนี่ค่ะรถกอล์ฟบริการด้วยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งมิติในเรื่องของ Geo Tourism ที่นี่ค่ะชุมชนเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการนะคะสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเราจะปั่นไปเห็นอะไรบ้าง
ครับ
เราจะเห็นวิวฝั่งนู้นค่ะวิวลำตะคอง
ครับ
อืม
สวยงามมากเห็นไหมคะ
ครับ
ฝั่งนี้คือฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกครับ
ฝั่งพระอาทิตย์ตกค่ะด้านนี้คือทิศตะวันตกค่ะ
ตกทางนี้ อ๋อ
นะคะแล้วก็เราจะเห็นมิติโคราชจีโอพาร์คในเรื่องของเควสตาแลนด์ตั้งแต่เขาลูกแรกนี้เลยค่ะ
ครับ
ครับ
เขาเควสตาลูกนี้ค่ะนะคะเราก็จะเห็นเรื่องของพลังงานสีเขียว
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพลังงานแห่งมวลมนุษยชาติพลังงานสะอาดที่นี่เลยด้านโน้นค่ะนี่คืออ่างพักน้ำเขาไม่เรียกอ่างเก็บน้ำนะคะเรียกอ่างพักน้ำเพราะว่า
อ่างพักน้ำ
สูบน้ำขึ้นมาพักไว้แล้วก็ปล่อยลงไปเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า
อ
อืม
เป็นโรงไฟืฟ้าพลังน้ำสะอาดที่มีกำลังผลิตมากที่สุดในประเทศไทย
ม ครับ โหแล้วน้ำนี่มาจากน้ำฝนเหรอครับ
ครับ
น้ำนี่มาจาก
สูบกันมาจาก
อ่างข้างล่างค่ะ
เขื่อนพวกหลำอ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
พวกคลองพวกนี้ครับ
ยืมขึ้นมา ผลิตพลังงานไฟฟ้าค่ะ
ครับ
นะคะเราเห็นตรงโรงไฟฟ้าพลังน้ำแล้วด้านนู้นเราก็จะเห็นโรงไฟฟ้าสีเขียวซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังลมค่ะ
พลังลม
เป็นพลังงานสะอาดทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นคนที่มาเส้นทาง
อืม
Geo Tourism ที่นี่ค่ะจะเห็นในมิติในเรื่องของวิวที่มีความสวยงามมากตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกดินจะเห็นกระบวนการในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนที่มีชุมชนมาทำมาหากินเรื่องการท่องเที่ยวตั้งแต่บริการจักรยานบริการรถกอล์ฟแล้วก็เรื่องอาหารการกินค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีกิจกรรมต้องบอกว่าธรรมชาติด้วยนะคะก็คือกิจกรรมสร้างป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวคือการปลูกป่าบนหลังคาโคราช
ครับ
ที่นี่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเป็นจุดที่ใครๆมาแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นมีกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์ให้หมดเลยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
โอ้โหและเนี่ยครับที่เรียกว่าเขายายเที่ยงเควสต้าเควสต้าเขายายเที่ยงอันนี้อันไหนฮะ
อืม
นี่ไงคะที่เราอยู่นี่นะคะเราอยู่บน
นี่ก็บน เควสต้าเหมือนกันเหรอ
วันนี้
บนสุดยอดของเควสต้าเขายายเที่ยงเลยเพราะตอนนี้เราอยู่ยอดเขาค่ะ
อ๋อเมื่อกี้อยู่ปลายปลายมีดอิโต้
ครับ
ตอนนี้อยู่เมื่อกี้อยู่ด้ามนี่อยู่ปลาย
อืม
อ๋อ
ไม่กล้าเหยียบเลย
ค่ะรอบอ่างนี่ก็คือบริเวณเควสต้าเขายายเที่ยงทั้งหมดเลย
มาเขายายเที่ยงนอกจากสนุกและได้ความรู้พี่ออยังพาเราไปทำกิจกรรมดีๆปลูกป่าลอยฟ้าและดริปกาแฟมหัศจรรย์เควสต้าเขายายเที่ยงกันอีกด้วยครับ
วันนี้เราสองคนนะเที่ยวมาทั้งวันนะพี่เจอรี่
ครับ
อาบน้ำเข้าที่พักเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาผมไปถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้เลยครับแล้วก็ไหนๆมาเที่ยวที่สวยๆอย่างนี้แน่นอนเราต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมเพื่อจะได้ออกไปถ่ายรูปให้งามๆ
อืม ใช่ครับ
สำคัญที่สุดวันนี้ครับเรามาอยู่ที่รีสอร์ทซึ่งเจ้าของรีสอร์ทครับพี่ไก่ออกมาต้อนรับเรา
อืมครับ
เองเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับ
ครับ
สู่จันงามเมาน์เทนวิวรีสอร์ทค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ พี่ไก่ครับถามหน่อยสิครับว่าห้องพักที่ผมเห็นสวยๆเนี่ยครับมันเป็นสไตล์ไหนอะครับ
ค่ะ สไตล์เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือสไตล์ตามใจฉัน
ตามใจพี่ไก่เลย
อืม
เน้นโล่งโปร่งสบาย
อืม
ครับ
อืม
มีที่เดิน มีที่เครื่องใช้ต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
เป็นที่พอใจสำหรับลูกค้า
แล้วถ้าลูกค้ามาที่เนี่ยครับเขาจะได้เที่ยวอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำบ้างครับ
ก็คุณก็มาอาบแดด อาบแสงจันทร์ อาบป่า แล้วก็มาล้างสมองคุณซะ
อาบความเป็นธรรมชาติ
เพราะว่าความธรรมความเป็นธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่นี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปวัดคุณก็จะได้ธรรมะ
อืม
ครับ
คุณมานี่คุณก็จะได้ธรรมชาติ
อืม
เพราะคำว่าธรรมะก็มาจากธรรมชาตินี่เอง
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นคุณจะกลับไป จากที่นี่ด้วยความ รื่นรม
ครับ
เหมือนมาล้างสมองล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดพองแล้วก็กลับ
อืม
อืม
ไปทำงานมีแรงที่จะทำงานต่อไป
เหมือนชาร์จแบตเลยนะ
อืม ชาร์จแบตมีความสุข
ใช่
ครับ
มากๆพูดแบบนี้แล้วอยากมาแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับนี่อนาคตนะโคราชก็แค่หน้าปากซอย
ถูกต้อง
ยิ่งพอมีรถไฟความเร็วสูงนะครับคุณผู้ชมครับไปเช้าเย็นกลับยังได้เลย
ใช่
มอเตอร์เวย์ด้วยแป๊บเดียวเลย
เออเอาเป็นว่าวันนี้ผมกับพี่เจอรี่ขอเช็คอินแทนคุณผู้ชมก่อนนะครับอืม
โอ้โห ได้ครับเดี๋ยวมาดูภาพกันว่าจะสวยงามขนาดไหนครับแต่ที่สำคัญนะครับใครที่ต้องการ
อืม
ตามเส้นทางครับเควสต้าเขาจันงามเขายายเที่ยงแนะนำครับมาพักที่จันงามเมาน์เทนวิวรีสอร์ทตอบครบทุกอย่างแล้วคุณจะมีความสุขและอยากจะกลับมาอีกแน่นอนครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับสัปดาห์หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับวันนี้เราสามคนถือโอกาสลาไปเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณจันงามเมาน์เทนวิวรีสอร์ทโทร ศูนย์ แปด สอง สาม หนึ่ง เก้า แปด สี่ สี่ สี่